หนึ่งในเครื่องเล่นที่เป็นไฮไลท์ของ Disney Hollywood Studio นะคะ ก็คือ Millennium Falcon เขาจะแบ่งหน้าที่ให้เราแล้วเราสองคนได้เป็น gunner กรี๊ดสุดปอด
เป็นไง
นี่คือเครื่องเล่นแรกในทั้ง 4 วันไว้ที่กรี๊ดสุดปอด ดูผมหน้าม้าฉันสักก่อน เย้ ต้อนรับเข้าสู่ Disney Hollywood Studio วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะในดิสนีย์ของเราเมื่อเช้าเราก็check out โรงแรมแล้วเรียบร้อย ฝากกระเป๋าไว้แล้วก็มาเที่ยว park นะคะ ที่นี่เป็น park สุดท้ายแล้วของเรานะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลย เราก็ยังไม่อยากกลับออกไปจากดิสนีย์เลยค่ะทุกคน อ่ะไปดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้าง พอเข้ามาใน park คือบอกเลยว่า park น่ารักมากๆ คือทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้ดูเป็นแบบว่าดูมีของใหญ่โตที่แบบทำให้เราต้องเงยหน้าตลอดเวลา แต่มันดูเป็นเมืองเล็ก ๆ ที่แบบ น่ารักน่ารักเป็นเมืองหนังนะคะ เป็นเมืองหนังของดิสนีย์นะคะ แล้วก็เราก็ตั้งใจแล้วว่าอันแรกที่เราจะไปเล่นคืออันนี้ Mickey and Minnie Runaway Railway เป็นนั่งรถแบบไม่น่ากลัว เด็ก ๆ ก็สูงเท่าไหร่ก็สามารถที่จะเข้ามาเล่นได้ รอตั้ง 40 นาทีเนี่ยสูงทั้งนั้นเลยวันเนี้ยวันเป็นวันอาทิตย์นะคะ
นี่เพิ่ง 11 โมงเช้าดูคน
ใช่
11 โมงเช้านี่คือคนเยอะมากเพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์
ที่นี่ที่เด่นๆนะคะ ก็คือจะมี Star Wars มีน่าจะชื่อว่า Tower of Terror มั้งถ้าจำไม่ผิดจะเป็นเครื่องเล่นเดียวกับที่อยู่ที่โตเกียวดิสนีย์ซีค่ะ อันนั้นเราเคยเล่นแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวลองดูwait time ที่นี่ก่อนว่านานหรือเปล่า ไปต่อแถวกันดีกว่า
Thanks. Be back in a jiffy to pick you all up.
เจ๋งจังเฮ้ย
จอทะลุ
เจ๋งมากเลยอ่ะ
เสียดายถ่ายไม่ทันตอนมันระเบิด
ทำได้ไงวะ ตอนนี้เขาเริ่มช่วงฮาโลวีนกันละ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นสิงหานะ เราก็เลยสั่งขนมที่เป็นเหมือน special สำหรับฮาโลวีนนี้มากินด้วยเป็นช็อกโกแลตมูส ถ้าเรามองบรรยากาศรอบข้างมันจะมีความรู้สึกเหมือนสตูดิโออะเหมือนสตูถ่ายรายการ หิวมากๆเลย เราสั่งทาโก้กุ้งมาค่ะ
ไหนคือทาโก้กุ้ง
นี่ shrimp taco แบ่งกันกิน2คนแล้วก็สั่งข้าวมาเพิ่มเพื่อการประหยัด
นี่ข้าวเปล่า
เราก็จะแย่งกันกินคนละอันนะคะ บางทีมันกะไม่ถูกเนาะ บางครั้งเราสั่งมาแล้วใหญ่มาก แล้วเนี่ยอย่างครั้งนี้นึกว่ามันจะออกมาใหญ่เวอร์ สรุปเอาออกมานิดเดียวเองวะ กุ้งเยอะมากเลย กลับไปแล้วตัวนึง มีรสชาติเผ็ดๆหน่อยๆ อร่อยเลย
เขาเขียนว่าเป็น Mexican rice
ใช่
ก็คงเหมือนเป็นข้าวผัดแบบเม็กซิกันอะ
น่ารักมากเลย อันนี้ก็จะเป็น special สำหรับฮาโลวีนนี้นะคะ อุ้ย เอาใหม่ เป็นอย่างนี้ ข้างบนเป็นมูสค่ะ แต่ว่าที่นี่เน้นหวานหน่อยนะ เรากำลังจะมาเล่นเครื่องเล่นที่มีชื่อว่า Star Tour นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงก็มาลองลุ้นกัน
R2-D2, I am not programmed to fly these things. Now just turn us around this instant before we get into trouble. I knew it!
Stop right there.
Don't shoot!
I know you have a spy on board.
I'm afraid that is someone could get hurt! And neither can you! All right, we'll take it from here. Well done, R2. Now let's go!
ตอนนี้เราเข้ามาในเครื่องของ Muppet นะคะ ก็บรรยากาศตรงนี้เหมือนกับว่าเราอยู่ในสตูดิโอถ่ายของเขา ก็จะมีแบบเสื้อผ้า มี prop มีอะไรเงี้ยแขวนเต็มไปหมด ต่อไปนะคะเราจะมาเข้าเมือง Star Wars กันทุกคน คิดว่าน่าจะคล้ายๆกับที่ LA นะ ถ้าจำไม่ผิด ที่นี่เหมาะมากสำหรับแฟน Star Wars ที่แบบถ้าอยากจะแบบซื้อเสื้อผ้ามาแต่งคอสเพลย์อะไรบางอย่าง มีทุกอย่าง คือมันคุ้นตาจากในหนังอะนะเสื้อกั๊กแบบนี้อะไรเงี้ย มีทั้งของเด็กแล้วก็ของผู้ใหญ่ คือใครมีลูกอยากจับลูกแต่งตัวก็ทำได้จำได้ไหมที่ park อื่นๆคนเขาจะมีที่ฉีดน้ำแล้วเป็นพัดลมอะอันนี้คือแบบโคตรเท่ธีม Star Wars ก็คือเป็นพัดลมแล้วก็เป่าน้ำใส่ตัวเองได้ ก็สำหรับโซน Star Wars ก็มีร้านอาหารที่เป็น Star Wars ด้วย แต่ว่านั่งกินอาจจะ ต้องได้ฟังเสียงอีกเครื่องข้างหลังนี้แบบว่ามีเสียงตลอดเวลาเหมือนกันนะ เสียงแบบ <laughs> และเมนูอาหารของเราก็คือน้องคนนี้ที่กำลังโดนย่าง หนึ่งในเครื่องเล่นที่เป็นไฮไลท์ของ Disney Hollywood Studio นะคะ ก็คือ Millennium Falcon นั่นเองนะคะ
เดินตั้งนานไม่ถึงเลย
<laughs> แต่ว่าอันนี้รอ 50 นาทีก็นานมาก เล่นไม่ถึง 5 นาทีหรอกอันนี้บอกเลย แต่ว่าเป็นเรื่องปกติของสวนสนุก ถ้า 3 วันที่ผ่านมาของเราอ่ะไม่ใช่เรื่องปกติ เป็นเรื่องโชคดี เขาจะแบ่งหน้าที่ให้เราแล้วเราสองคนได้เป็น gunner
ยิงปืนต้องทำไงบ้าง
ก็คือมีปุ่มสี่เหลี่ยมให้เรากด ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่มายิงเราเราต้องรีบชิงยิงมันก่อน มา เราแค่กดอันนี้เอง
No engineers. Automatic repair engaged. Pilot on the left. Move your stick to fly right and left. I was just about to say that. Pilot on the right. Pull back on the stick to fly up and push forward to fly down. Weapons are online. Left pilot, hit the booster.
Yes, Chewie will pilot us in remotely. You retrieved one container of coaxium. This will greatly help the resistance. You have heard the First Order and made Chewie proud. Now after my modest profit, your cut minus what you owe me for damaging the Falcon is...
กดใหญ่เลยฮันเนอร์
สนุกมากเลย เพิ่งรู้ว่าจริงๆมันกดค้าง
R5, damage report.
ก็ได้
เรากดรัว
กดค้างก็ได้
Engine.
ทุกคนพอเราออกมาปุ๊บอะเราทำเครื่องพังเลย ทุกอย่างช็อตไปหมดเลย
ไฟช็อตเหรอ โอ้ย
เหมือนมีการคำนวณว่าเราทำเครื่องพังไป 85% พอเดินออกมาปุ๊บก็คือแบบเป็นไฟฟ้าช็อตอะไรเงี้ยเจ๋งมากเลย เราจะมากิน Blue Milk กับ Green Milk กันค่ะ จริงๆมี2 choice ที่เราเลือกคือแบบ non แอลกอฮอล์ก็จะ 7.99 เหรียญ แล้วก็จะสามารถเพิ่มแอลกอฮอล์ได้นะคะ อย่าง Blue Milk เนี่ยก็คือเพิ่มรัมจะเป็น 14 เหรียญ หรือ Green Milk เนี่ยก็คือเพิ่มเตกิล่าก็จะเป็น 14 เหรียญค่ะ เราดื่มนมเปล่าๆ <laughs> ไม่ต้องผสมเหล้าใดๆ แล้วก็เมาดิบได้นะคะ ความแตกต่างของ Blue Milk กับ Green Milk ค่ะ Blue Milk เนี่ยเขาบอกว่ามันจะเน้นไปทางหวานมากกว่า แล้วก็จะมีความแบบ fruity อารมณ์ประมาณบลูเบอร์รี่ พวกเบอร์รี่ต่างๆ อะไรเงี้ย ส่วน Green แนวตระกูลส้มๆ ก็คืออาจจะออกเปรี้ยวกว่าประมาณนั้น เราก็เลยเอาฝั่งเปรี้ยวมาแทน ก็อย่างที่บอกเขาก็จะถามเราว่าเราอ่ะจะแบบเพิ่มแอลกอฮอล์ไหม เราก็สั่งแบบไม่เอา แต่จริงๆถ้าเกิดใครอยากสั่งแบบมีแอลกอฮอล์ก็จะต้อง พกพาสปอร์ตมาด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องตรวจว่าเราอายุถึงหรือเปล่าด้วย เอาล่ะฉันจะชิมแล้วนะ มันดูข้นหนืดมากเลยแกดูดิ
เปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยวแต่กลิ่นแปลก แปลกอะมันมิ้นท์มิ้นด้วยนิดนึงอะ
เป็นรสชาติที่ไม่คุ้นเคยแต่มันก็ต้องเหมือนแบบว่ามีจินตนาการนิดนึงทำให้รสมันแป่
<laughs> ใช
ลกๆเพื่อที่จะให้รู้สึกว่าเหมือนอยู่ต่างดาว
เออ ใครถ้าเกิดใครได้มากิน Blue Milk อะแล้วรสชาติเป็นยังไงอะคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อย่างหนึ่งที่เราชอบมากๆนะคะสำหรับดิสนีย์ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม หรือจะเป็น park ไหนก็ตาม ถ้าเกิดว่าเราได้ลองมองรอบๆ เราจะเห็นรายละเอียดต่างๆ แบบที่มันแอบแฝงแอบซ่อนอยู่เยอะมากๆ แล้วก็ที่สำคัญคือเมื่อมองไปเราจะไม่เห็นโลกภายนอกเลย ถ้าไม่เชื่อลองสังเกตดูนะ เขาต้องการให้เราอยู่ในโลกของจินตนาการจริง ๆ อันนี้เราถ้าเกิดใครได้ลองไปอยากให้ลองสังเกตดูนะคะ เพราะว่ามันแบบมันเจ๋งมากจริงๆเขาใส่ใจในเรื่องที่แบบเล็กๆ น้อยๆ ก็คือใส่ใจเยอะมากๆจริงๆ เย้มาที่โซนของ Toy Story บ้างแล้วค่ะ อันนี้เอาใจเด็กๆ กับเด็กโตเด็กโคงอย่างเราด้วย To Infinity and Beyond
To infinity and beyond!
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น งงอะ สนุกว่ะงงๆว่ะ แต่สนุก มันดูแบบติงตองอะแต่ว่ามันสนุกว่ะ เวลานั่งรถไฟเราต้องเขมวพุงเพื่อให้มันแน่นที่สุดเลย เพราะเราขี้กลัว
โอ้
park นี้มีความโหดกำลังพอดีพอดีไม่ได้แบบหวาดเสียวเวอร์เวอร์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นเครื่องเล่นที่เล่นเกมค่ะ ชื่อว่า Toy Story Mania ก็คือน่าจะมีการนับ point อารมณ์คล้ายๆกับตัว Buzz Lightyear ของวันแรกที่เราไปกัน
ก็คือยิงปิ้วปิ้วปิ้ว
ใช่ใช่ใช่น่าจะประมาณนั้น
Nicely done!
เขาบอกว่าอันนี้ก็คือ Pirates of the Caribbean นะมาเป็นเครื่องเล่นตอนปี 1967 แล้วก็เป็นเครื่องเล่นอันสุดท้ายที่ตัว Walt Disney เองอ่ะได้เห็นได้ดูแล คือเหมือนหมายถึงว่าหลังจากนั้นไปเขาก็เหมือนเสียชีวิตไปอะไรเงี้ย เป็นเครื่องเล่นที่แบบหนึ่งในเครื่องเล่นที่คนก็แบบรักมากที่สุดเหมือนกัน เป็นพ็อปที่ใช้ในหนังจริง ๆ แบบพวกเสื้อผ้าอะไรเงี้ย
มิกกี้
วันนี้อากาศไม่ได้ร้อนเวอร์เวอร์วันนี้กำลังโอเค ถ้าเป็นอย่างนี้มาตลอดก็จะโอเคกว่านี้เยอะเลย ตอนนี้เรากำลังจะมาดูโชว์ของ Beauty and the Beast กัน เพลงนี้ขึ้นที่ไรใจเหลว
Young prince lived in a shining castle. Although he had everything his heart desired.
I can hardly breathe. There must be more to this provincial
Be our guest for dinner.
We'll keep it simple.
What are you talking about? What's going on? Come on, Mom.
Come along, Chip, dear.
Get out of here!
Are you in love with her, beast?
Tower of Terror เครื่องเล่นที่มันเป็นลิฟต์ค่ะเราขึ้นไปข้างบนแล้วมันก็จะปูตกลงมา ขอให้รอดปลอดภัย
You were the passengers of the Motion
โอ้
about to ascend into your
The next time you check into a deserted hotel in the dark side of Hollywood,
ไอ้บ้าเอ้ยเล่นอะไรวะเนี่ยเฮ้ยน่ากลัวกว่าที่ ญี่ปุ่นดีกว่า
make sure you know just what kind of Vegas.
น่ากลัวกว่าเยอะเลยอ่ะมันเป็นลิฟต์ที่แบบว่าเดี๋ยวก็ขึ้นลงขึ้นลงจะกระชากกระชากหน่อยแล้วมันจะมีบางช่วงที่เรารู้สึกว่าตัวเราลอยจากเก้าอี้จริงๆมีแค่เข็มขัดที่แบบว่าทำให้เราไม่ลอยสูงจนเกินไปอ่ะ
แล้วมันก็เปิดให้เหมือนดูวิวข้างนอกด้วย
ดูวิวข้างนอกแป๊บหนึ่งแล้ว drop ลงมาอีกสนุกมากชอบ
เออ
แต่ว่าคือเครื่องสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะไปดูโชว์ชิลๆแล้วเราก็จะปิดคลิปกันไงเราก็ต้องกรี๊ดให้มันดังสักหนึ่งที
Take a PIBs, exit to your right and rock on!
โอ้
กรี๊ดสุดปอดนี่คือเครื่องเล่นแรกในทั้ง4วันเว้ยที่กรี๊ดสุดปอด
เป็นไง
หัวพี่โจ๊กเลย หัวเราไหวไหมอ่ะดูผมหน้าม้าฉันซะก่อน และก็มาถึงกิจกรรมสุดท้ายนะคะที่ Disney Hollywood Studio ค่ะ ก็พวกเราก็เลือกที่จะจบท้ายทริปนี้ไปด้วย Frozen Sing Along Celebration นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ก่อนจะจากกันไป ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เช่นเดิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขอลาไปพร้อมกับขวัญใจของเด็กๆนะคะ อันนา เอลซ่า และโอลาฟ แล้วก็ใครที่ยังเป็นแบบแฟนๆสวนสนุกอยากจะไปเที่ยวหรือใครที่เป็นแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์ห้ามพลาดค่ะ เพราะว่าคราวหน้าที่เราจะพาไปเที่ยวสวนสนุกก็จะพาไปเที่ยว Universal Studio แล้วก็จะพาไปแบบเมืองแฮร์รี่แบบเต็มๆ เน้นเน้นห้ามพลาดนะทุกคน เพราะว่าเราเองอ่ะยังตื่นเต้นเลย ไปแล้ว บ๊ายบาย
Let go, let go.